ตำรวจหยุด นอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เดี๋ยวจับไว้ตัวต่อตัวตัวต่อตัวนั่งทับมันไว้ นั่งทับมันไว้ โอ้โห เหี้ยบานเลย
ไหนบอกว่ามีใครตามเจอไง มันเคยไม่เคยเกมหรือว่าธรรมดาแล้วเนี่ย วิธีการหนี
นิดนึงเนี่ยให้มันเห็นเนี่ยเออ เนี่ยเล้งดูเนี่ย คลังแสงเด็กช่าง
เลิกไหมเนี่ย
ยอมรับ คงจะต้อง ก็คงจะต้องพอพอครับผมแต่ก็
เพจที่เองขายชื่อเพจอะไร
อ่าคลังแสงเด็กช่าง
คลังแสงเด็กช่าง
ครับแต่ว่ามันมีอ่าตัวปลอมค่อนข้างเยอะครับผม
ชื่อในวงการเราชื่ออะไร
อ่าคลังแสงเด็กช่างครับ
คลังแสงเด็กช่าง แล้วเวลาส่งลูกค้านี่ส่งที่ไหน
อ่าส่งที่อ่าแฟลตผมใช่ครับ
นี่ตัวจริงตัวปลอม
ตัวจริงครับผม
ตัวจริงนะ
ใช่ครับ ว่ามี
คิดว่ากี่กระบอกทั้งหมดที่ทำมา
ประเมิน มันนับไม่ถ้วนครับแต่แต่มันมากกว่าสองสามร้อยแน่นอนครับ
สองสามร้อย
ใช่ครับผม